วันนี้เราก็มาติดโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคา เป็นชุด Hybrid On Off Grid นะครับวันนี้นี่ก็ กำลังยิง clamp อยู่นะครับ เป็น clamp รุ่นใหม่นะครับของ PSI นะ ยิงแบบนี้เลยไม่ต้องใช้รางแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ L-feed ด้วย นะครับ ยิงไปกับ ลอนหลังคาเลยนะครับ นี่ มันก็จะพอดีอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะพอดีร่องของมันเป๊ะเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็เอาแผ่นมาวางข้างบนได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอารางมาวาง ต่อให้มันเหลื่อมกันอย่างนี้ มันก็ยังวางแผงได้นะ เพราะว่ามันวางอยู่ข้างบนไง แต่ถ้าเป็นรางเนี่ยมันดัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ข้อดีของมัน อยู่อย่างนี้ก็ได้ อยู่อย่างนี้ก็ได้ มันก็วางได้หมดเลย เพราะว่าแผงมันก็วางอยู่ข้างบน แต่ถ้าสมัยก่อนมันเป็นราง รางมันเอียงมันไม่ได้ มันดัดไม่ได้ครับ มันก็จะไม่สวย นะ แต่ทำงานได้เร็วขึ้นครับทำงานได้เร็วขึ้นนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ L feed นะ มัน ต้องมายิง L feed แล้วก็ต้องมาล็อกรางอีกนะครับ อันนี้ยิงอัดลงไปเลย ใช้น็อตตัวเดิมด้วยนะครับ นี่ วันนี้เราติดตั้ง 20 แผ่นนะครับ 20 แผ่น แผง 580 วัตต์นะครับ ทั้งหมด 20 แผ่น นี่ทีมงานกำลังยิง clamp อยู่ 10 กิโลวัตต์นะครับวันนี้ 10 กิโลวัตต์1เฟสของดีเย่นะ นี่ จังหวัดเลยครับ โอเค เดี๋ยวมารีวิวต่อ